สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนสี่นายกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยจำนวนหกนายพร้อม รถน้ำขนาด หกพัน ลิตรหนึ่งคัน ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานร้อยทหารพรานสี่แปดศูนย์หนึ่งเข้าฟื้นฟูฉีดล้างทำความสะอาดศาลาโรงครัววัดประชุมชนธาราหลังได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่ผ่านมาณวัดประชุมชนธาราตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ